สวัสดีครับกลับมาพบกับข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเลสเตอร์ซิตี้กันอีกเช่นเคยนะครับ โดยเราไปเริ่มกันที่ แฟนบอลเลสเตอร์เสียงแตกประเด็นขายวิคเตอร์คริสเตียนเซ่นแบ็กซ้ายไร้ประโยชน์ แฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้กำลังถกเถียงกันอย่างหนักถึงความเป็นไปได้ในการขายวิคเตอร์คริสเตียนเซ่นแบ็กซ้ายชาวเดนมาร์กออกจากทีม วิคเตอร์คริสเตียนเซ่นย้ายจาก เอฟ ซี โคเปนเฮเกนมาร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้เมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยค่าตัวประมาณ สิบเจ็ด ล้านปอนด์ กองหลังรายนี้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไป สิบสอง เกมในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกที่สนาม King Power Stadium ก่อนที่ทีมจิ้งจอกสยามจะตกชั้นไป หลังจากนั้นเขาถูกปล่อยยืมตัวให้กับโบโลญญาในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเขาได้ทำ สี่ แอสซิสต์จาก สามสิบสี่ นัดในทุกรายการ และหลังจากที่เลสเตอร์ซิตี้เลื่อนชั้นกลับขึ้นสู่พรีเมียร์ลีก พวกเขาได้ตัดสินใจดึงตัวคริสเตียนเซ่นกลับมาอยู่ในทีมตัวจริงอีกครั้ง โดยฟูลแบ็กรายนี้ลงเล่นในลีกไปแล้ว ยี่สิบสอง นัดในฤดูกาลนี้ และทำไป หนึ่ง แอสซิสต์ วิคเตอร์ คริสเตียนเซ่นเป็นนักเตะที่เลสเตอร์ซิตี้ซื้อตัวมาแพง และเป็นการซื้อตัวครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งของสโมสร แต่โดยรวมแล้วเขายังทำผลงานได้ไม่ดีนักในอังกฤษ เลสเตอร์ซิตี้มีสถิติเกมรับที่แย่ที่สุดทีมหนึ่งในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ แม้ว่าเขาจะไม่ใช่ต้นเหตุทั้งหมด แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าแข้งเดนมาร์กรายนี้ก็ไม่ได้โชว์ฟอร์มดีนัก ทำให้ตอนนี้แฟนบอลจิ้งจอกสยามกำลังถกเถียงกันถึงความเป็นไปได้ในการขายแข้งวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ และความคิดเห็นของแฟนบอลก็แตกออกเป็นสองฝ่าย ในขณะที่แฟนบอลบางส่วนอยากให้กองหลังรายนี้อยู่ต่อ แต่ก็มีอีกหลายคนที่ต้องการให้เขาออกจากทีมอย่างชัดเจน โดยแฟนบอลคนหนึ่งได้เม้นว่า นึกไม่ออกเลยว่าจะมีสโมสรไหนต่อคิวซื้อเขา เขาพอจะเล่นในแชมเปี้ยนชิพได้ ขณะที่อีกคนก็เสริมว่า เหมือนกับที่วอลฟาสทำได้ดีในฤดูกาลแชมเปี้ยนชิพของเรา เขาเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในลีกถ้าเราตกชั้น แต่ถ้าเรารอดตกชั้น ผมจะเซ็นสัญญากับแบ็กซ้ายตัวจริง และเก็บคริสเตียนเซ่นไว้เป็นตัวสำรอง เขาไม่ได้แย่อย่างที่ทุกคนคิด ขณะที่แฟนบอลเลสเตอร์อีกคนก็กล่าวว่า เก็บไว้เขาจะเก่งมากในแชมเปี้ยนชิพ และแฟนบอลอีกคนหนึ่งก็เสริมว่า ขายทิ้งแบ็กซ้ายที่แย่ที่สุดที่เราเคยมีมาไร้ประโยชน์สิ้นดี แฟนบอลอีกคนก็เม้นสั้นๆว่าขาย ขณะที่แฟนบอลจิ้งจอกสยามอีกรายหนึ่งก็เม้นว่า ขายขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้ค่าตัวเท่าไหร่ และแฟนบอลอีกคนหนึ่งก็มาเสริมว่า ขายแผงหลังทั้งสี่คนแล้วเริ่มต้นใหม่ วิคเตอร์ คริสเตียนเซ่นยังคงมีสัญญาอยู่กับเลสเตอร์จนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ดังนั้นการขายเขาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ สโมสรน่าจะได้ค่าตัวที่สมน้ำสมเนื้อ อย่างไรก็ตามอย่างที่แฟนบอลคนหนึ่งกล่าวไว้ข้างต้น ดูเหมือนว่าจะไม่น่ามีสโมสรใดสนใจในตัวเขามากนัก ทางด้าน อี เอส พี เอ็น ได้เผยแพร่รายงานที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้ โดยได้อ้างว่า วิคเตอร์ คริสเตียนเซ่น เป็นผู้เล่นที่จ่ายบอลภายใต้ความกดดันได้แย่ที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ในขณะเดียวกัน เจมส์ จัสติน ก็เป็นผู้เล่นที่เปิดบอลได้แย่ที่สุดในลีกสูงสุดของอังกฤษในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพั พันยี่สิบห้า ไปต่อกันที่ แฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้เฮหลังริคาร์โด้ เปเรล่าคืนสนามซ้อม ช่วงที่ผ่านมาแฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้ไม่ค่อยมีเรื่องให้ยินดีมากนัก เมื่อทีมของรุด ฟานนิสเตลรอยยังคงจมอยู่ในท้ายตารางพรีเมียร์ลีก นับตั้งแต่รุด ฟานนิสเตลรอยเข้ามาแทนที่สตีฟคูเปอร์ในเดือนพฤศจิกายน เลสเตอร์ซิตี้ชนะเพียง สอง จาก สิบสาม เกมในลีก และความพ่ายแพ้ล่าสุดของจิ้งจอกสยามเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมากับอาร์เซนอล และแม้ว่าเกมนั้นผู้เล่นจะสามารถเก็บเกี่ยวความมั่นใจได้บ้างจากฟอร์มการเล่นที่ดีและสู้ได้ ซึ่งต้องรอจนถึงช่วงท้ายเกมกว่าที่มิเกลเมริโนจะเหมาสองประตูให้กับปืนใหญ่คว้าชัยชนะไปได้ และในคืนวันศุกร์นี้ฟานนิสเตลรอยหวังว่าทีมของเขาจะสามารถคว้าชัยชนะได้ โดยเลสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้าน King Power Stadium ต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ด และก่อนการแข่งขันผู้จัดการทีมเลสเตอร์ได้เปิดเผยข่าวดีที่ทำให้แฟนบอลดีใจสุดๆ โดยฟานนิสเตลรอยได้ยืนยันว่าฟูลแบ็กชาวโปรตุเกสของเขาได้กลับมาฝึกซ้อมแล้ว ข่าวนี้เป็นเหมือนเสียงดนตรีอันไพเราะสำหรับแฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้ที่ตื่นเต้นที่จะได้เห็นเขากลับมาเป็นตัวเลือกแทนที่เจมส์จัสติน โดยแฟนบอลคนหนึ่งได้แสดงความคิดเห็นว่า ลืมไปเลยว่าริคาร์โด้ เปเรล่าจะกลับมาช่วงต้นเดือนมีนาคม เป็นข่าวที่ดีมากๆเลย ขณะที่แฟนบอลคนหนึ่งก็ตอบว่า ริคาร์โด้กลับมาแล้ว ในที่สุดก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับทีมนี้ ขณะที่แฟนบอลคนที่สามก็ได้กล่าวว่า นี่คือสิ่งที่เหมาะสมที่สุด คูลิบาลีจะได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง และหวังว่าริคาร์โด้จะได้กลับมาอยู่ในทีม สิบเอ็ด ตัวจริงก่อนที่จัสตินจะกลับมา ขณะที่แฟนบอลอีกรายหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นว่า ผมคิดว่าริคาร์โด้เล่นแบ็คขวา แล้วให้คูลิบาลีกับวิคเตอร์ คริสเตียนเซ่นสลับกันเล่นแบ็คซ้าย นี่คือสถานการณ์ที่ดีที่สุด และแฟนบอลอีกรายก็ได้แสดงความคิดเห็นว่า ริกกี้ต้องเล่นเป็นกองกลาง ในขณะที่แฟนบอลดีใจที่ได้เห็นริคาร์โด้ เปเรร่ากลับมาลงสนามซ้อม แต่ก็มีข่าวไม่สู้ดีนักสำหรับเจมส์จัสตินที่ได้รับบาดเจ็บในเกมกับอาร์เซนอล โดยรุด ฟานนิสเตลรอยได้เปิดเผยว่า เจมส์จัสตินอาจจะต้องพักรักษาตัวอีก สองถึงสาม สัปดาห์ และเขายังไม่ลงซ้อมเลยนับตั้งแต่เกมที่แพ้อาร์เซนอลเมื่อวันเสาร์ เจมส์จัสตินมักถูกวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนบอลถึงฟอร์มการเล่นที่ไม่น่าประทับใจในฤดูกาลนี้ แต่ตอนนี้เมื่อนักเตะวัย ยี่สิบหก ปีต้องพักรักษาตัว และโวโยคูลิบาลีก็มีโอกาสที่ยึดตำแหน่งตัวจริงในแบ็คขวา ก่อนที่เปเรร่าจะกลับมาอยู่ในทีม ไปต่อกันที่ เลสเตอร์ซิตี้ดึงแชมป์พรีเมียร์ลีกร่วมทีมงานโค้ช เลสเตอร์ซิตี้ประกาศแต่งตั้งแอนดี้ คิง อดีตนักเตะแชมป์พรีเมียร์ลีกของสโมสร เข้าร่วมเป็นหนึ่งในทีมงานของโค้ชทีมชุดใหญ่ โดยเลสเตอร์ซิตี้จะกลับมาลงสนามในคืนวันศุกร์นี้ โดยเปิดบ้าน King Power Stadium ต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ด โดยทีมจิ้งจอกสยามพ่ายแพ้ถึง เก้า นัดจาก สิบ นัดหลังสุดในศึกพรีเมียร์ลีก ส่งผลให้อันดับร่วงไปอยู่ในโซนตกชั้น โดยเลสเตอร์ซิตี้มีคะแนนตามหลังโซนปลอดภัยอยู่ สอง คะแนน และเกมเหล่านี้คือเกมที่รุด ฟานนิสเตลรอยต้องพาทีมคว้าชัยชนะให้ได้ เพื่อรักษาโอกาสในการอยู่รอดบนลีกสูงสุด โดยในนัดล่าสุดลูกทีมของรุด ฟานนิสเตลรอยทำผลงานได้ดีในเกมกับอาร์เซนอล อย่างไรก็ตามความผิดพลาดในเกมรับเป็นเหตุให้พวกเขาต้องพบกับความพ่ายแพ้ เห็นได้ชัดว่ามีบางอย่างที่ต้องเปลี่ยนแปลง และด้วยเหตุผลนี้รุด ฟานนิสเตลรอยจึงประกาศในการแถลงข่าววันนี้ว่า นักเตะอดีตแชมป์พรีเมียร์ลีกของสโมสรได้เข้าร่วมทีมงานโค้ชของเขาแล้ว ในการแถลงข่าวเมื่อวันพุธ รุด ฟานนิสเตลรอยประกาศว่าแอนดี้ คิงจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานโค้ชชุดใหญ่ โดยอดีตนักเตะแชมป์พรีเมียร์ลีกของเลสเตอร์ซิตี้รายนี้ ได้ทำงานร่วมกับทีมเยาวชนชุดรุ่นไม่เกินอายุ สิบแปด ปี นับตั้งแต่ที่เขาแขวนสตั๊ดเมื่อปีที่แล้ว โดยความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสโมสร ฟุตบอล รวมถึงทักษะโค้ชของคิง เป็นที่ประจักษ์ชัดต่อสายตากุนซือของเลสเตอร์ ฟานนิสเตลรอยกระตือรือร้นที่จะให้คิงทำงานร่วมกับทีมชุดใหญ่ในทุกๆวัน และช่วยพัฒนาดาวรุ่งจากทีมชุดเยาวชน และเห็นได้ชัดว่าฟานนิสเตลรอยและสโมสรหวังว่าการเลื่อนตำแหน่งของคิงจะช่วยสร้างสะพานเชื่อมระหว่างทีมเยาวชนและทีมชุดใหญ่ ด้วยการที่เจค อีแวน และเจเรมี่ มองกาใกล้ที่จะประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ จากการให้คำแนะนำและความมั่นใจจากคิงอาจจะช่วยให้ฟานนิสเตลรอย มีกระบวนการหลอมรวมพวกเขาเข้ากับทีมชุดใหญ่ได้ ผู้เล่นดาวรุ่งทุกคนต้องได้รับการดูแลและติดตามอย่างเหมาะสม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาก้าวขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ ดังนั้นการมีผู้ช่วยที่มีประสบการณ์จะช่วยเหลือกุนซือชาวดัตช์ได้อย่างแน่นอน นอกจากนี้ประสบการณ์การค้าแข่งอันยาวนานของคิงกับเลสเตอร์ จะนำพาประสบการณ์ที่หาที่เปรียบไม่ได้มาสู่ทีมงานโค้ช ความรู้ของเขาจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เนื่องจากเขารู้ดีว่าต้องทำอย่างไรเพื่อให้สโมสรฟุตบอลแห่งนี้กลับคืนสู่ความรุ่งโรจน์ในอดีต